ทุกวันมีบางอย่างในหัวคุณกำลังควบคุมชีวิตคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว มันไม่ใช่นิสัยของคุณ แต่มันคือระบบสมองที่ทำงานเบื้องหลังตลอดทั้งวันทั้งชีวิต ความคิดลบความเครียด นิสัยอัตโนมัติ ทั้งหมดคือสัญญาณของมัน และต้นเหตุทั้งหมดซ่อนอยู่ใน ห้า ระบบสมอง ที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ว่ามีอยู่จริง ถ้าคุณเข้าใจมันทุกอย่างในชีวิตจะง่ายขึ้น เร็วขึ้น ลื่นขึ้น ในแบบที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน นี่คือกลไกลับที่กำหนดพลังใจของคุณ สมาธิของคุณ นิสัยของคุณ และเส้นทางความสำเร็จของคุณ เมื่อระบบถูกเปิดชีวิตจะเปลี่ยนทันทีแบบก้าวกระโดด แล้วคุณล่ะพร้อมเข้าใจสมองตัวเองแบบที่ไม่เคยเข้าใจมาก่อนหรือยัง
สวัสดีครับผมดรหนุ่ย Strategic Man นะครับในคลิปนี้ผมจะชวนคุณนะฮะมาทำความเข้าใจ ห้า ระบบสมองที่คนที่ประสบความสำเร็จใช้อย่างเป็นธรรมชาติ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เคยรู้ว่ามันทำงานยังไง สมองของมนุษย์เนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เรารู้สึกสุขนะฮะสมองถูกสร้างมาเพื่อให้เรารอดครับ ดังนั้นถ้าเราไม่รู้วิธีจัดการ สมองจะทำให้เรากังวลง่าย คิดเยอะง่าย เครียดง่าย และหมดไฟไวมาก แต่ถ้าคุณเข้าใจวิธีปรับระบบสมองทั้ง ห้า ระบบนี้นะฮะ ชีวิตคุณจะเบาลง เร็วขึ้น ลื่นขึ้น และชัดเจนขึ้นแบบก้าวกระโดดจริงๆ ระบบแรกคือระบบสัญญาณเตือนครับ นี่คือสมองที่คอยบอกว่าอะไรอันตราย อะไรควรระวังอะไรไม่ชัวร์ปัญหาของระบบนี้คือมันชอบเตือนเกินจริงครับ เพราะมันทำงานบนโหมดเอาตัวรอด สมองตีความไม่แน่นอนเป็นอันตรายนะฮะแม้เรื่องนั้นจะไม่อันตรายเลย เพราะแบบนี้เองนะฮะเราจึงคิดเยอะคิดวนคิดลบ แม้จะไม่มีเหตุผลอะไรเลย ยกตัวอย่างเช่น คนที่กำลังจะเริ่มธุรกิจยังไม่ได้ลองทำก็กลัวว่าจะเจ๊ง เพราะสมองเตือนว่าอย่าเสี่ยงนะ มันอันตรายนะ ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่งนะ แต่เพราะสมองตีความผิด โปรดจำไว้ว่านะฮะ ความคิดคือสัญญาณ มันไม่ใช่ความจริงครับ ถ้าคุณแยกสองอย่างนี้ออกชีวิตจะง่ายขึ้นทันที ลองถามตัวคุณเองนะครับว่าตอนนี้สิ่งที่คุณคิดเป็นข้อเท็จจริง หรือเป็นเพียงสัญญาณเตือน ลองทำตามนี้นะครับ เมื่อใดที่ความคิดลบเนี่ยผุดขึ้นมานะ ให้คุณหยุด สาม วินาที หายใจลึกๆช้าๆ และพูดในใจว่านี่คือสัญญาณไม่ใช่ความจริง นั่นคือคุณกำลังปิดสัญญาณเตือน และเปิดพื้นที่ให้เหตุผลกลับมาทำงานครับ ระบบที่สองคือระบบอัตโนมัตินะฮะ สมองเนี่ยสร้างนิสัยให้กับคนเนี่ยเพื่อประหยัดพลังนะ เพราะว่าทุกอย่างที่ต้องใช้พลังคิดเนี่ยจะทำให้สมองเหนื่อยเร็วนะฮะ เพราะแบบนี้นะสมองจึงพยายามทำทุกสิ่งให้เป็นอัตโนมัตินะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องดีหรือว่าเรื่องแย่ นิสัยจึงไม่ใช่เรื่องของคุณ แต่มันเป็นเรื่องของระบบสมอง คุณติดมือถือเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าไม่มีวินัยนะ แต่เพราะสมองมันบันทึกไว้ว่าหลังตื่นนอนคือการเปิดมือถือ คุณผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าคุณแย่ แต่เพราะสมองเชื่อว่าเลี่ยงงานยากตอนนี้น่าจะปลอดภัยกว่า ยกตัวอย่างเช่น คนที่อยากออกกำลังกาย แต่ไม่เคยทำต่อเนื่อง เพราะเขากำลังพยายามสู้กับระบบอัตโนมัติ แทนที่จะสร้างระบบใหม่ ลองถามตัวคุณเองนะครับว่าตอนนี้นิสัยอัตโนมัติข้อไหนที่กำลังดึงคุณลงนะหรือไม่ทำให้คุณก้าวหน้าหรือเติบโตในชีวิต ผมมีข้อแนะนำดีๆมาฝากครับนะนั่นคือกฎ สอง นาที คือทุกนิสัยใหม่เนี่ยให้เริ่มด้วย สอง นาทีแรกเท่านั้นนะสองนาทีอ่านหนังสือ สอง นาทีออกกำลังกาย สอง นาทีเก็บห้องทำความสะอาดนะฮะพอครบ สอง นาทีคุณจะอยากทำต่อเองโดยไม่ต้องฝืนนะฮะนี่คืออะไร นี่คือการแฮ็กระบบอัตโนมัตินะฮะให้รับนิสัยใหม่โดยไม่ต่อต้าน สมองมนุษย์ Focus ได้ทีละหนึ่งไม่ใช่หลายอย่างพร้อมกัน ถ้าคุณพยายามทำหลายเรื่องพร้อมกัน สมองจะสับสนและเข้าสู่โหมดเครียดทันทีครับ ผลลัพธ์ก็คือคุณจะรู้สึกว่างานเยอะเกินไป ชีวิตยุ่งเกินไป จัดการไม่ไหวยกตัวอย่างเช่น หลายคนเนี่ยมีงาน สิบ ชิ้นนะและพยายามคิดทุกชิ้นพร้อมกัน สมองจึงประมวลผลไม่ได้ เพราะมันถูกออกแบบมาให้คิดครั้งละหนึ่งเท่านั้น ลองถามตัวคุณเองนะครับว่าวันนี้มีหนึ่งอย่างอะไรที่ทำแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือคำถามที่คนเก่งคนฉลาดทุกคนใช้ในการเลือกงาน ลองมาฝึกกันครับ นี่คือแบบฝึกนะฮะกฎหนึ่งเรื่องวิธีการก็คือเขียนสิ่งที่ต้องทำสามอย่างครับ แล้วเลือกสิ่งที่สำคัญที่สุดหนึ่งอย่างและลงมือทำมันก่อน ระบบสมองเนี่ยจะสว่างขึ้นทันที ความกังวลจะลดลงและความรู้สึกควบคุมชีวิตจะกลับมาครับ สมองเราเนี่ยมีระบบระบบหนึ่งนะที่เรียกว่าระบบประหยัดพลังงาน ระบบนี้มันจะทำงานตลอดเวลาเพื่อให้เราอยู่รอด เวลามีเรื่องสำคัญเข้ามาโดยไม่คาดฝัน เพราะแบบนี้นะฮะถ้าคุณใช้พลังงานมากเกินไปตั้งแต่เริ่มวันเนี่ยสมองจะทำให้คุณรู้สึกไม่มีกำลังใจทำให้หมดไฟง่ายและไม่อยากทำอะไรต่อ นี่คือเหตุผลที่นอนน้อย เครียดเรื้อรัง หรือว่าคิดเยอะก่อนนอนเนี่ยทำให้คุณหมดแรงโดยไม่รู้ตัว ยกตัวอย่างเช่น คนที่ออกกำลังกายตอนเช้า หรือว่ามีนิสัยเริ่มต้นในตอนเช้าที่ถูกต้อง เขาจะมีไฟไปทั้งวันนะฮะ เพราะเขาเปิดระบบพลังงานให้ทำงานตั้งแต่ต้นวัน ลองถามตัวคุณเองนะครับว่ามีสิ่งเล็กๆอะไรที่ทำแล้วให้พลังกับตัวคุณมากที่สุด ลองฝึกตามนี้นะครับ เลือกกิจกรรมเล็กที่สุดหนึ่งอย่างนะ เช่น เดินสามนาทีดื่มน้ำหนึ่งแก้ว หายใจลึกๆสิบครั้งนะ เปิดเพลงที่ชอบหนึ่งเพลง ทำทุกเช้าครับ ระบบพลังงานของสมองเนี่ยจะคงที่ขึ้น อึดขึ้น และไม่หมดไฟง่ายอีกต่อไป ระบบสุดท้ายคือระบบรางวัลครับหรือว่าโดพามีนนะฮะหลายคนเนี่ยพยายามหาพลังจากเป้าหมายใหญ่เช่นเขียนหนังสือให้จบสร้างธุรกิจให้สำเร็จหรือว่าเก็บเงินล้านแรกให้ได้แต่ระบบสมองเนี่ยไม่ทำงานแบบนั้นครับสมองเนี่ยต้องการรางวัลเล็กๆนะแต่ว่าบ่อยๆนะเพื่อให้เดินหน้าต่อถ้ารางวัลเนี่ยมันอยู่ไกลมากเลยสมองเนี่ยจะท้อแล้วรู้สึกว่าทำไปก็ไม่ถึงยกตัวอย่างเช่นคนตั้งเป้าจะอ่านหนังสือวันละห้าสิบหน้ามักจะไม่รอดครับแต่คนที่ตั้งเป้าอ่านวันละสองหน้ากับอ่านจบเร็วกว่าเพราะระบบรางวัลในสมองเนี่ยมาทำงานต่อเนื่องครับลองถามตัวคุณเองนะครับว่าคุณให้รางวัลกับตัวเองด้วยรางวัลเล็กๆแต่ให้เรื่อยๆกับความสำเร็จเล็กๆแต่ต่อเนื่องหรือรอให้รางวัลกับตัวเองแบบใหญ่ทีเดียวที่ต้องรอนานมากเมื่อความสำเร็จทั้งหมดเกิดขึ้นผมมีแบบฝึกมาให้คุณครับแบบฝึกนี้ก็คือ divide to five นะฮะหรือว่าแตกหนึ่งให้เป็นห้านะฮะเริ่มต้นด้วยการเลือกงานหนึ่งชิ้นนะฮะต่อจากนั้นแบ่งงานนั้นออกเป็นห้าขั้นตอนนะฮะทุกครั้งที่ทำครบหนึ่งขั้นนะฮะยิ้มให้ตัวเองหรือว่าให้รางวัลเล็กๆน้อยๆกับตัวเองต่อจากนั้นหายใจลึกๆแล้วก็บอกกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันทำได้อีกขั้นแล้วประโยคง่ายๆนี้นะฮะทำให้ระบบรางวัลในสมองของคุณเนี่ยทำงานทันทีก็คือหลั่งสารโดปามีนออกมาแล้วคุณจะมีพลังโมเมนตัมในการทำขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่สี่ขั้นที่ห้าต่อไปจนเสร็จนะฮะ เอาละเรามาสรุปกันนะฮะวันนี้คุณได้เข้าใจว่าสมองของคุณเนี่ยนะฮะมีห้าระบบสำคัญที่ส่งผลต่อความง่ายหรือว่าความเหนื่อยของชีวิตระบบแรกก็คือระบบสัญญาณเตือนที่ทำให้เราคิดเยอะแต่เราควบคุมได้นะฮะระบบที่สองคือระบบอัตโนมัติที่สร้างนิสัยทุกอย่างทั้งดีและแย่ระบบที่สามคือระบบจัดลำดับที่ทำให้เราชัดเจนและจัดการชีวิตได้ง่ายขึ้นระบบที่สี่คือระบบประหยัดพลังงานที่ทำให้เรามีไฟหรือว่าหมดไฟและระบบที่ห้าระบบรางวัลที่สร้างแรงบันดาลใจให้เราก้าวต่อนะฮะเมื่อคุณเข้าใจและใช้ทั้งห้าระบบนะชีวิตจะเบาลงทันทีและง่ายขึ้นแบบก้าวกระโดดจริงๆครับช่วยกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนของคุณด้วยครับและถ้าคุณมีคำถามนะที่เกี่ยวกับคลิปนี้นะก็พิมพ์มาได้เลยครับไม่ต้องเกรงใจครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง